ผลงานของ Mazda GB Team A ในรอบแบ่งกลุ่มของศึก La Liga Youth Tournament Thailand สองพันยี่สิบหก รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ยังคงร้อนแรงและน่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง เมื่อทัพฝูงนกฟีนิกซ์น้อย โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ถูกจับตามองมากที่สุดของทัวร์นาเมนต์ในรุ่นนี้ Mazda GB Team A ออกสตาร์ทด้วยความร้อนแรง ชนะกีมราวานช์กีตาคิวชุจากญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ชนะการท่าเรืออะคาเดมี่จากไทย สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ชนะบารัตแอตเลติกจากอินเดีย สิบสอง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะดารุณาสคูลจากไทย ห้า ประตูต่อ ศูนย์ แพ้แบงคอกคริสเตียนคอลเลจจากไทย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และชนะชลบุรีจากไทย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เก็บชัยชนะได้ถึง ห้า นัด พร้อมก้าวเข้าสู่รอบต่อไปด้วยความมั่นใจ และฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง สรุปแล้ว รอบแบ่งกลุ่ม ทัพฝูงนกฟินิกซ์น้อย Mazda GB ยู สิบสอง ลงสนามทั้งหมด หก นัด ชนะ ห้า นัด แพ้ หนึ่ง นัด ยิงประตูได้รวมถึง ยี่สิบหก ประตู และเสียเพียง สอง ประตูเท่านั้น มีผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสี่ สะท้อนถึงทั้งเกมรุกที่ดุดัน และเกมรับที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง สำหรับรายการ La Liga Youth Tournament คือรายการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนระดับนานาชาติ ที่จัดขึ้นภายใต้การดูแลขององค์กรลาลิก้าประเทศสเปน ซึ่งเป็นลีกฟุตบอลอาชีพชั้นนำของโลก โดยมีเป้าหมายหลักในการเปิดเวทีให้นักเตะเยาวชนจากหลากหลายประเทศ ได้ลงสนามแข่งขันจริงในบรรยากาศระดับสากล เสริมสร้างประสบการณ์เกมฟุตบอล เพิ่มพูนทักษะด้านเทคนิค แท็กติก และวินัยในเกม พร้อมทั้งปลูกฝังแนวคิดฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ระดับรากหญ้า ด้วยเหตุนี้ La Liga Youth Tournament จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเยาวชนที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูง เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้ก้าวแรกบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจและประสบการณ์อันล้ำค่า ที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดเส้นทางการเติบโตในโลกของฟุตบอล